สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมณ BMW Europa Motor นะครับแผนก Accessory นะครับผมกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมพาเจ้าซีรีส์ห้า G สามสิบ คันนี้ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเพิ่มเติมด้วยครับนะครับซีรีส์ห้าคันนี้นะครับก็จะเป็น G สามสิบ ห้าสองศูนย์ ดี M Sport นะครับแต่งชุดแต่งแบบ Full M Performance นะครับก็คือผมจัดเต็มสำหรับภายนอกคันนี้เลยนะครับเริ่มจากอันดับแรกนะครับก็คือกระจังหน้านะครับเป็นคาร์บอน Kevlar นะครับที่ใส่เข้าไปเสริมความหล่อให้กับความเป็น M Performance ที่อยู่ด้านหน้านะครับจะเป็นพื้นผิวคาร์บอน Kevlar นะครับและลิ้นกันชนหน้านะครับสปอยเลอร์กันชนหน้านี้ก็จะเป็น front spoiler ที่เป็นคาร์บอน Kevlar เช่นเดียวกันนะครับลิ้นหน้าตัวนี้นะครับของซีรีส์ห้าเจ้า G สามสิบ คันนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย สาม ชิ้นนะครับก็คือจะมีชิ้นหน้าขวาชิ้นกลางแล้วก็หน้าซ้ายนะครับจะเป็น สาม ชิ้นที่ประกบกันนะครับผมตัวนี้จะได้เป็นโลโก้ ห้าสิบ ปีนะครับสำหรับ M นะครับ step ต่อไปนะครับก็มาที่ด้านข้างนะครับด้านข้างผมก็จะใส่ตัวสเกิร์ตข้างที่เป็นคาร์บอน Kevlar เช่นเดียวกันนะครับบวกกับสติ๊กเกอร์ M Performance นะครับให้มันดูมีความเป็นมิติแน่นอนแล้วก็ขาดไม่ได้นะครับกระจกมองข้างที่เป็นคาร์บอน Kevlar เราจะเปลี่ยนทั้งชิ้นนะครับให้กับลูกค้าซึ่งเพราะฉะนั้นจะมีความเบานะครับแล้วก็ลายคาร์บอนที่ค่อนข้างที่จะแบบเนียนตามากนะครับสำหรับฝาครอบกระจกมองข้าง Kevlar คันนี้นะครับ grille ข้างนะครับแก้มบังโคลนข้างเรานะครับก็ขาดไม่ได้เหมือนกันยังเติมความเป็นคาร์บอนเข้าไปเพื่อให้มันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับและแน่นอนครับชุดล้อกับชุดเบรกตัวนี้นะครับผมเสริมเป็น ยี่สิบ นิ้วลาย หกหกเก้า เอ็ม นะครับเป็นล้อ M Performance ที่ Forged น้ำหนักเบานะครับจับคู่กับยางรันแฟตซึ่งแน่นอนก็ความปลอดภัยของลูกค้ายังคงเดิมแน่นอนนะครับบวกกับชุดเบรก M Performance นะครับที่ให้ประสิทธิภาพในการเบรกหรือการหยุดรถได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้นะครับ upsize จานนะครับจานหน้า สามร้อยเก้าสิบห้ามิลลิเมตรจานหลังจะเป็น สามร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเพียงพอในการควบคุมฝูงม้าที่อยู่ในห้องเครื่องนี้แน่นอนครับด้านหลังนะครับผมได้ใส่ตัว diffuser หลังที่เป็น M Performance Carbon Kevlar นะครับเพื่อ Aerodynamic รองรับกับลิ้นหน้าที่ส่งลมเรียบๆไปด้านท้ายเพื่อไม่ให้มีแรงฉุดลมอากาศด้านท้ายรถนะครับบวกกับชุดท่อไอเสียที่เป็น M Performance Active Sound นะครับเพื่อให้ได้อรรถรสในการขับขี่นะครับมี sound ของความเป็นสปอร์ตนะครับเสียงในห้องโดยสารนะครับเราจะได้ sound ที่เป็น feeling ในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับแน่นอนครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของตัวสปอยเลอร์หลังนะครับที่เป็นคาร์บอน Kevlar แบบ Pro นั่นคือมันจะเป็นตัวหนาชุดนี้นะครับราคาปกตินะครับหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับแต่ผมและทีมงาน Europa Motor นะครับจัดให้ลูกค้าสุดพิเศษครับ เหลือเพียง เก้าแสน บาทเท่านั้นนะครับ save ไป สามแสน บาทเลยทันทีนะครับแน่นอนครับชุดนี้นะครับมันพิเศษไม่ใช่แค่ราคานะครับที่จัดให้นะครับยังมีกิจกรรมดีๆกิจกรรมพิเศษพิเศษ สำหรับเจ้าของคันนี้อีกนะครับนั่นคือกิจกรรมเรื่องของสนามช้าง International Circuit นะครับนั่นคือการขับขี่แบบ เอ่อ Racing นะครับเราไปร่วมสนุกด้วยกันนะครับโดยกิจกรรมนี้นะครับเป็นการจัดโดย บี เอ็ม ดับเบิลยู Thailand นะครับฝ่าย After Sale นะครับกับ Europa Motor เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้าของคันนี้ได้ไปทดสอบรถ ของท่านเองในสนามและยังมีหลายๆรุ่นให้ลูกค้าได้ทดสอบ ประสิทธิภาพของรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู อีกหลายๆรุ่นเช่นเดียวกันครับและแน่นอนครับคันนี้นะครับหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับติดต่อฝ่ายขายที่ Europa Motor ได้ทุกสาขานะครับเพื่อให้ฝ่ายขายของท่านได้นำพาไปชม ตัวจริงๆตัวเป็นๆสำหรับเจ้า G สามสิบ คันนี้ครับว่ามันงดงามแค่ไหนนะครับแล้ววันนี้ครับผมและทีมงาน Europa Motor นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหากมีกิจกรรมอะไรดีๆอีกผมจะนำมาฝากใหม่ในครั้งหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาครับสวัสดีครับ